อ่าครับอะไร
ก็คือพอเราโทรไปหา ไอ ที ปุ๊บเนี่ย ไอ ที เขาจะถาม ไอ พี พี ซี ของเครื่อง FM เราก็มาที่เนี่ยครับ พี ซี ไอ พี ดับเบิลคลิกเข้าไปปุ๊บ มันจะขึ้นตรงนี้มาให้ดูเนี่ย ก็แจ้ง ไอ พี อันนี้เข้าไปครับ อ่า พอเสร็จปุ๊บ อ่า ทาง ไอ ที เขาก็จะถามมาว่าแล้ว ไอ พี อุปกรณ์ปลายทางอ่ะคืออะไร
ก็คือ address จากในชีต
คุณฟุกก็ดูในตารางอันนั้น
อ่าในตารางช่องแรกโอเคครับ
อ่า แล้วก็แจ้งเขาไป แล้วก็บอกว่าเราต้องสามารถ connect ได้ ต้อง ping เจอ แล้วต้องสามารถดึงข้อมูลได้
อืม
อ่า พอเขาเซตเสร็จปุ๊บ เขาบอกว่าให้เราลอง test เรามาที่หน้าต่าง search ตรงนี้พี่ แล้วพิมพ์คำว่า ซี เอ็ม ดี
อ๋ออ่า ซี เอ็ม ดีครับ
อ่าซี เอ็ม ดี กด enter ปุ๊บ มันจะเรียกหน้าต่าง command prompt ขึ้นมา
อ่าครับ
อ่า เสร็จปุ๊บคำสั่งที่ใช้ในการ test เนี่ย ก็คือ ping ping แล้วก็ใส่ ไอ พี ของอุปกรณ์ปลายทาง หนึ่งหนึ่งสี่จุดหนึ่งเจ็ดสี่จุดหกจุดสองสามสี่ แล้วก็
อันนี้ก็คือ ไอ พี ของแต่ละสาขาที่ตามตารางอะนะครับ
ใช่ เสร็จปุ๊บ ถ้ามัน ping เจอเนี่ย
อ่ะอันไอที่มันขีดทีอันนี้มันคือ
ขีด ทีคือให้มัน
เรา
ping ค้างไว้พี่
เราเราใส่ขีดแล้วก็ตัวทีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ หรือจะไม่ใส่ก็ได้พี่
อ๋อ
ถ้าไม่ใส่อ่ะ
อ๋อ
มันจะ ping แค่สี่ packet
อ๋อเราต้องใส่ขีดต่อด้วยขีดต้องเว้นวรรคแล้วก็ขีดด้วยตัวทีใช่ไหมครับ
อ่า จริงๆจะไม่ต้องใส่ขีด ทีก็ได้พี่ ping สี่ packet ก็ได้
อืม
เราก็จะรู้แล้ว
อ่าครับ
เนี่ยว่ามันมีการตอบกลับมาจากอุปกรณ์ปลายทางจาก ไอ พี นี้
ครับ
จำนวน Data เนี่ยส่งมาทีละ สามสิบสอง ไบต์ latency อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง millisec
อืมครับ
ซึ่ง ถ้าเป็นสายแลนเนี่ย standard มันคือ หนึ่ง millisec
โอเค
อ่าครับ
พอเราเช็คหน้านี้ปุ๊บอ่า
แล้วพอเสร็จปุ๊บ อันนี้คือ ping เจอแล้ว เรามาที่เว็บเบราว์เซอร์ครับ อ่า มาที่เว็บเบราว์เซอร์
ครับ
เราพิมพ์ เอช ที ที พี เอส ตามด้วย colon backslash สองที แล้วก็ใส่ ไอ พี ปลายทางลงไป หนึ่งหนึ่งสี่จุดหนึ่งเจ็ดสี่จุดหกจุดสองสามสี่ เสร็จปุ๊บเนี่ย เราจะต้องใส่ อ่า semicolon แล้วก็ เก้าศูนย์เก้าสอง ด้วย เพราะว่าการที่จะไปดึงข้อมูลที่ตัวอุปกรณ์ปลายทางเนี่ย มันต้อง refer ไปที่พอร์ต เก้าศูนย์เก้าสอง
อืมครับ
อ่า พอเราใส่เสร็จปุ๊บกด enter ถ้ามันเด้งเข้ามาหน้านี้ได้ก็คือจบครับ
ครับ ก็คือว่ามันเชื่อมต่อกันได้แล้ว
ใช่
โอเคครับแล้วคือผมจะเซตไว้ให้ที่อยู่ที่หน้านี้
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวที่เหลือพี่ใหม่มาจัดการต่อ
ใช่
โอเคขอบคุณครับ